ใครอยากพลิกชะตา เข้าหาความมั่งคั่ง และเจริญรุ่งเรืองต้องมาที่นี่ นี่คือท้าวเวสสุวรรณที่กำเนิดจากความฝันท้าวรุ่งเรืองและท้าวร่ำรวย แห่งวัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีเรื่องเล่าขานจากหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดจุกเฌอว่า ฝันเห็นยักษ์ร่างใหญ่เดินมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกก้าวที่เดิน แผ่นดินเหมือนจะสั่นสะเทือน เดินเข้ามาแล้วพูดเพียงว่าข้าคือท้าวเวสสุวรรณต่อไปนี้ข้าจะอยู่ที่นี่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนท่านก็จะมาปรากฏในความฝัน คอยบอกคอยชี้นำว่าต้องทำอะไร และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นจริงจากความฝัน กลายเป็นมหาเทพผู้ให้พรท้าวเวสสุวรรณองค์สีม่วง คือท้าวรุ่งเรืองศักดิ์สิทธิ์ด้านการงาน ความเจริญก้าวหน้าท้าวเวสสุวรรณองค์สีแดง คือท้าวร่ำรวย ผู้บันดาลเงิน ทอง โชคลาภและความมั่งคั่ง ใครที่มาที่นี่ อย่าลืมผูกผ้าสามสีที่กระบององค์ท้าวเวสสุวรรณและที่สำคัญให้เข้าไปกอดข้อเท้าของท่าน แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกความดีที่เรามี และปรารถนาสิ่งใดไม่แน่ กลับบ้านไปชีวิตของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิม ใครเคยชีวิตเปลี่ยนจากที่นี่มาเล่าให้กันฟังบ้างนะครับ